เรียนเชิญดนตรีปีพาทบรรเลงเพลงสาธุการจุดธูปเทียนทุกท่านประนมมือขึ้นนะครับ พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโรวะโร สังโฆมะคะภรัตโทจะอิเจตัง รัตนตยังเอ ตัสสะอานุภาเว นะสัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตรายจนะสันตุสัพพะโสทีภวันตุเต ลำดับนี้เรียนเชิญเจ้านาคและทุกท่านได้กราบพระรัตนตรัยนะครับว่าตามผมหรือว่าพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เชิญทุกท่านกล่าวตามกระผมนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเข้าถึง ซึ่งพระรัตนตรัย กล่าวคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็น สรณะ ที่พึ่ง ที่ระลึก ตลอดกาล จะขอสมาทาน เบญจศีล นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป จนตราบเท่า เข้าสู่ พระนิพพานณปัจจโย โหตุ พระ พุทธศาสนายุกาาร นับจำเดิมแต่องค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หันพระพักตร์เข้าสู่พระปรินิพพาน เมื่อวันอังคารเพ็ญเดือนหกเบญจศกปีมะเสง บัดนี้ล่วงได้แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระพรรษา ปัจจุบันสมัยพฤศจิกายนมาศสุรทินที่เก้าตรงกับวันเสาร์เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่พระปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคมีนัยยะอันเจ้านาคธีรภัทรไทยดี และคณะท่านเจ้าภาพสัตบุรุษพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ สักเค ก เม จะ รูเป คิริ สิขระ ตังเต จันตะ ลิเข วิมา เน ที เป รัตเท วิมา เน สา ธุ ตะรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเท วาชระทรุสเมยคะ คันทัพนาคา ติด ทันตาสันติเกยังมุนิ วโรจนังสา ทะ โวเมสุนาน ตุ เรียนเชิญก็ดีปีพาดพรวีรพัฒน์ บรรเลงเพลงตะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งอินพรหมยมยักษ์ประจักษ์แจ้ง เทพทุกแห่งรับรู้สู่สถานณเพลาวันนี้ คุณพ่อมาโนชไทยดีคุณแม่นันทนาใจมาได้จัดงานบรรพชาอุปสมบทธีรภัทรไทยดีพิธีศรีมงคล ขอเหล่าเทพเทวามาสถิตทั่วทุกทิศทั่วทุกแหล่งทุกแห่งหน ทั้งบาดาลปัตภีที่เบื้องบนจงมาดลชูช่วยอำนวยชัยสิบหกฟ้าสิบห้าดินสิบสี่น้ำขอจงค้ำจุนช่วยอวยสดใส หากแม้นธีรภัทรไทยดีมีทุกทุกหายมาลายไปสุขสดใสสุขมั่นนิรันดร์กาลเมื่อมาได้รับรู้กันทั้งสามภพลูกขอนบอัญเชิญดำเนินสถานเชิญเหล่าเทพทุกพระองค์ลงสู่งานสาธุการงานพิธีศรี มงคลจันจิราราชครูโห่ร้องด้วยช่วยอวยชัยสักสามลาท่านที่มาช่วยกันรับโห่ดังๆนะครับ อ้าวช่วยกันรับโห่ดังๆจ้ะ เอาให้ดังกว่านี้จ้ะ เอ ขอยกผ่านกำนนคืนเสมอหน้าเออ เฮยเสมอหน้า ธูปเทียนบูชา ร้องขอชัยเอ่ย
ร้องขอ
ไหว้พระพุทธพระธรรมที่นำส่ง ขอไหว้พระสงฆ์องค์รัตนตรัยทั้งพระคุณบิดรและมารดา ที่ได้เลี้ยงลูกมาก็นานหลายองค์เทพาอารักษ์ ที่ศักดิ์สิทธิ์ จงมาช่วยดลจิตและดลใจ อีกครูบาอาจารย์และนา ครูบาอาจารย์และเทวามาคุ้มครองรักษาอย่าให้มีภัยองค์พระพรหมพระอินทร์ ว่าส่วนเจ้า มาปกเกล้าปกเกตไว้
เรือนรายสี่ก้อนอย่าย่อหย่อนเลยท่าน
เอ ยเลยนะท่าน
ไหว้พระวิษณุกรรมที่มันหมาย
เอ่ยที่มันมาย
พระอาทิตย์พระจันทร์และท่านไม่เคืองคุณนไหว้พระพิรุณและพระพายทั้งพระยมพระกาลและนันนา ทั้งพระแม่คงคาแม่น้ำใหญ่ ไหว้พระแม่โพธิ์ศพเนแม่ธรณีพระเพิงพระภูมิเจ้าที่ก็กราบไหว้พระเสื้อเมืองทรงเมืองที่ลือเรื่องมานานมาคุ้มครองลูกหลานอย่าให้มีอันตราย
พระฤาษีร้อยแปดที่มีฤทธิ์ เอ่ยที่มีฤทธิ์ให้มาสิงสถิตคุ้มครองกายให้มาสิงสถิตคุ้มครองกายพระฤาษีโคดมขอเชิญชมองค์ท่านอีกพระรถฤาษีนั้นขอกราบไหว้พระฤาษีตาวัวฤาษีกลยโกฏท่านอย่าได้ถือโทษโกรธลูกได้ ฤาษีนารายฤาษีนารอดขอให้ลูกไปตลอดและปลอดภัยไหว้ฤาษีตาไฟอีกทั้งพระพิฆเนศมาคุ้มกล่าวคุ้มเกตให้มีชัย
ครูพระประคนทัพลูกขอพ
เอ
ร
อลูกขอพร
ครูปัญจสิงขรขอวอนไว
ค้รูนักเทศนักร้องครูนักรำครูภาครักจำทั่วเมืองไทยขอให้ท่านเสด็จแล้วลงมากราบไหว้วันทาคุณครูทั้งหลายครูชิงครูฉาบครูกรับครูกองที่ให้ทำนี้ทำนองกระทู้เพลงไทยมาจบส่งลงว่าสาธุการขอให้ลูกให้หลานมีแต่โชคชัยเอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกรำไยเอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกรำไย
เอ้ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไย
เสด็จมาไวๆสู่พิธี เอ้ย อุกาสะวันทิตวาศิรสานเรนทัง ข้าพเจ้าขอน้อมเสียงเกล้าลงถวาย ด้วยกายวจีมโนนบเคารพคุณพระรัตนตรัยอันประเสริฐ คุณพระบิดามารดร ผู้ให้กำเนิด คุณครูผู้สั่งสอนคือพระอุปัชฌาย์และอาจารย์น้อมถวายนมัสการเทพพรหมอินทร์อินสวนและนารายณ์ และเทพเจ้าทั้งหลายประจำจักรราศี ข้าพเจ้าหมอทีสหเพชร คุณหมอจันจิลาราชครูพร้อมด้วยคณะดนตรีปีพาดพรวีรพัฒน์แบน คณะของข้าพเจ้าจะขอแสดงมงคลพิธีทำขวัญให้แก่พ่อนาคธีรภัทรไทยดี ขอให้นิราชภัยทุกๆประการจงมีสิริสวัสดิ์แก่ท่านเจ้าของงานและตัวเจ้านาคธีรภัทรไทยดีผู้ที่จะได้ผนวดบวชในเพลาครั้งนี้ด้วยเถิดนิลันคองขึ้นสามวาระจันจิลาราชครูเสียงดีด้วยช่วยหูนะแม่คุณสักเก้าสิบเก้าลาเอา
สามลาก็มงคลแล้วจ้าจ้า
เก้าสิบเก้าลาไม่ต้องบวชกันแล้วเนาะพ่อเนาะเอาสามลาพอ
โอ้ไม่ไหว โอ้
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายทั้งหญิงชาย เรามีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งกันสืบมาแต่โบราณนานนมหนักหนา ว่าคนที่เกิดมาทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ย่อมมีอะไรอยู่อย่างหนึ่งซึ่งสิงสู่อยู่ในร่างกายมาแต่กำเนิด สิ่งที่ว่านี้เป็นสีประเสริฐถ้ายังอยู่กับตัวผู้นั้นจะมีความสุข ไม่มีทุกข์มาเกลือกลัว ไม่ป่วยไข้ให้ได้ทุกข์ แต่ถ้าสิ่งนั้นหนีหายไปจาก จะทำให้ไร้สุข สิ่งที่กล่าวนี้ไซ ภาษาไทยเรียกว่าขวัญ เป็นนามธรรมอันมีความหมายในภาษา อันคนเราเกิดมาเป็นทารก พ่อแม่ก็มีความเชื่อกันว่า ทารกนั้นขวัญยังอ่อนอยู่ ถ้าผิดปกติอะไรไม่น่าดูย่อมตกใจเกิดเสียขวัญ และเมื่อขวัญหายกายสั่นขวัญเตลิดขวัญกระเจิงเริงกระเจิดอัศจรรย์ ก็จะหลบกายย้ายพลันอยู่ในไพรพฤกษ์จนหายตกใจได้รู้สึกจึงจะกลับมา บัดนี้ธีรภัทรไทยดีเติบใหญ่กล้าเจริญขึ้นขวัญจะคงคืนกล้าแข็งด้วย ต้นไม้ใหญ่ๆพุ่มใบสวยเชื่อกันแล้วมีรุกขเทวา รุกขเทวีสิงพฤกษาสาขามีอยู่เป็นขวัญ นับเป็นสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ไร้ตัวตนจะตัดจะโค่นต้นโพต้นไทรไม้ตะเคียนแต่ละต้นก็กลัวนางไม้ เพราะเชื่ออย่างฝังจิตสนิทใจว่าไม้ใหญ่ๆย่อมมีขวัญคือนางไม้อันสิงสถิต มีคติปรำปราน่าคิดในเรื่องขวัญ ล้วนหลากแหลกแปลกสารพันขวัญมีมาก ทำขวัญนางทำขวัญนาคทำขวัญแกะทำขวัญโกนจุกทำขวัญพระแม่โพศพเจริญสุขเจริญศรี แม้บ้านเมืองเรานี้ยังมีเทพประจำอยู่เป็นขวัญมีหน้าที่คุ้มครองป้องกันประเทศชาติเช่นพระสยามเทวาธิราชผู้ทรงฤทธิ์พระองค์ทรงเป็นขวัญอันศักดิ์สิทธิ์ไทยธำรงนับว่าพระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ขวัญมนุษย์ แนบมนัต ที่สัตย์ซื่อ ควรนับถือกันว่าเลิศประเสริฐได้ เพราะมีศีลมีธรรมประจำใจ มีนิสัยสูงมันกตัญญู
มนุษย์ใดมีใจ ไม่สัตย์ซื่อ โลกเขาถือว่าวิบัติ ก็ชัดอยู่ เราเกิดมามีขวัญ มั่นในครู เราเกิดมาเชิดชูคุณครูบา
ศึกษาดีย่อมเป็นสี มงคลทรงได้ดำรงพงพัน ให้หันษา ถ้าขวัญเสียพ่อแม่สาวเฝ้าโศกาเหมือนเกิดมาพลานคงวงสกุล
ท่านลูกดีแม้นมีหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยลูกชั่วตัวสะทุน มีลูกดีดังเพชรงามอารามคุณ พ่อกบแม่ ก็อุ่นทุกสิ่ง อัน
ข้าพเจ้าหมอทีสหเพชรสมุติพราหมณ์ผู้ได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้ประกอบพิธีบัดนี้ได้เวลาแล้วสมควรแล้วที่ข้าพเจ้าจะได้กล่าวเชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่โรงพิธีและจะได้ประกอบพิธีทำขวัญสืบไป ขวัญเอ๋ยขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว อย่ามองมัวจงกลับคืนสู่เรือนมัน ส่งเสียงร้องดังกึกก้อง กังวานขวัญอย่าชาเนิ่นนาน ให้นาคฉัน สะอื้น
มอนเอ๋ยม อนเคยนุ่นนอนเป็นอาจิน โอ้ ชมชินเขาย้อนยินอย่าไกล เคยหลีกเร้นควันตกใจยามค่ำคืนเชิญพระขวัญมาชมชื่นควันคงแช่มชื่นหัวใจ
พระขวัญกายให้กลับคืนมาเสียเจ้าอย่ามัวระเหียมาเถิดนะ ขวัญกาย มาเป็นสีให้นาคฉันมีสุขกายขวัญอย่านาน ขวัญกาย จงกลับมาให้อายอุ่น มาแนบชิดอย่าได้คิดจากไกล เชิญขวัญใจ มาแนบอุรา อุ่น หมอที่เรียกร้องทำนองเสียงอย่าเคืองคุณ อย่าหนีไป นะไออุ่น ขวัญขอคุณสู่โรงพิธี ขวัญ มา มาเสียเถิดงามงอ ขวัญเจ้าเอ๋ยเข้าสู่โรงพิธีเถิดนะลูกนะ จะได้ประกอบพิธีทำขวัญให้แล้วเสร็จสำเร็จเป็นมงคลนะลูก